ลีชาร์ปอดีตนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกระตุ้นให้สโมสรเพิ่มความสนใจในตัวไมเคิลโอลิเซ่โดยเชื่อว่าปีกของคริสตัลพาเลสคือสิ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการในซัมเมอร์นี้ แม้ว่าการผงาดขึ้นมาของอเลฮานโดรกานาโชจะยังคงดำเนินต่อไป พร้อมกับอามัดดิยาโลที่สร้างความหวังให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยเช่นกัน แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ประสบปัญหาในการโจมตีเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยเฉพาะในพื้นที่ด้านกว้าง แอนโทนีทำผลงานได้อย่างย่ำแย่ในฤดูกาลที่สอง ขณะที่มาคัสแรดฟอร์ดที่ยิงไป สามสิบ ประตูในฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ทำได้เพียง แปด ประตูเท่านั้นในฤดูกาลที่จบลงไป ขณะเดียวกันจาดอนซานโชน่าจะถูกขายออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ โอลิเซ่กลายเป็นเป้าหมายของยูไนเต็ดเมื่อต้นปีนี้ และคิดว่าจะเป็นหนึ่งในเป้าหมายสูงสุดสำหรับระบอบการปกครองใหม่ ที่นำโดยเซอร์จิมแรดคลิฟและอินิออส ดาวเตะของพาเลสเกือบย้ายมาร่วมทีมเชลซีเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่กลับเลือกเซ็นสัญญาฉบับใหม่ในถิ่นเซลเฮิร์สปาร์ค โดยสัญญาฉบับใหม่ของเขา เชื่อว่าจะรวมเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาที่เชื่อว่าจะสูงกว่าเงื่อนไขในสัญญาก่อนหน้านี้ของเขาถึง สามสิบห้า ล้านปอนด์ เชลซียังคงสนใจที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ โดยมีอาร์เซนอลก็สนใจเช่นกัน แต่ชาร์ปอดีตปีกยูไนเต็ดเชื่อว่าโอลิเซ่เป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แน่นอนว่าผมคิดว่าเขาคือนักเตะประเภทที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถใช้ประโยชน์ได้ ชาร์ปกล่าวในการให้สัมภาษณ์พิเศษกับ Metro ผ่านทาง หนึ่งสามสามเจ็ด เกม เขาเป็นนักบอลที่สร้างสรรค์และสร้างโอกาส นอกจากนี้เขายังทำหน้าที่โต้กลับพอสมควร และจะไม่ผ่านบอลออกไปธรรมดา ดังนั้นผมคิดว่าเขาเหมาะกับสิ่งที่ทุกสโมสรกำลังมองหา ไม่ต้องพูดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่เขาน่าตื่นเต้นจริงๆ และเขาสามารถทำประตูได้ และเขาก็คือสิ่งที่ยูไนเต็ดต้องการ